สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Koy Garden ค่ะ วันนี้ก้อยจะพาเพื่อนๆมาดูแลต้นไม้นะคะ ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมากมายเลย ไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ การพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย มีอากาศทำให้รากของต้นไม้หาอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ควรจะพรวนดินในช่วงของตอนเย็นแดดร่มลมตกนะคะ ไม่ควรพรวนแรงจนเกินไปนะคะ ให้พรวนบริเวณขอบกระถาง พยายามไม่ให้เข้าใกล้โคนต้นค่ะ แล้วก็โรยเปลือกไข่ที่เราตากแดดไว้อย่างน้อย2แดด โรยไปรอบๆกระถาง จากนั้นเราก็พรวนดินกลบไว้เหมือนเดิม เพื่อให้เปลือกไข่ลงไปอยู่ใต้ดินแล้วก็ย่อยสลายได้ดีขึ้นค่ะ ใช้เปลือกไข่ที่เหลือจากการทำอาหาร ไข่ต้ม ไข่เค็มได้หมดเลยค่ะ หลังจากที่พรวนดินใส่ปุ๋ยใส่เปลือกไข่ต่างๆแล้วนะคะ เราควรที่จะรดน้ำให้ต้นไม้แบบชุ่มค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก้อยจะใช้ตอนประมาณ 10 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะคะ ช่วงเวลาที่มีแดดจัดก็จะสามารถรดน้ำต้นไม้ได้โดยผสมน้ำลงไป 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ถังนะคะ 1 ถังบัวรดก้อยจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเจือจางนะคะ ผสมน้ำให้เจือจาง แล้วก็ให้ต้นไม้วันเว้นวันค่ะ เพื่อให้เขามีต้นที่ค่อยๆเจริญเติบโตไม่เร็วไม่ช้านะคะ สามารถผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในบัวรด แล้วก็รดลงไปที่ดินแล้วก็ใบให้ท่วมนะคะ ท่วมทั้งต้นทั้งดินทั้งใบทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อให้เขาช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น รดให้ชุ่มๆเลยค่ะ เพื่อที่ต้นไม้จะได้มีความชุ่มชื้น แต่ถ้าวันไหนที่ฝนตกก็ไม่ควรจะรดน้ำต้นไม้นะคะ เดี๋ยวรากจะเน่าค่ะ นอกจากใช้บัวรดแล้ว เรายังสามารถใช้สเปรย์หรือที่ฉีดพ่นน้ำนะคะสำหรับฉีดดูแลทางใบได้อีกด้วยค่ะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ วิธีการใช้บัวรดรดทั้งใบทั้งรากจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนวิธีการฉีดพ่นทางใบอย่างเดียว แนะนำให้ใช้เป็นการย้ำรอบสองเพื่อดูแลใบให้เขาสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ก็เป็นการช่วยเสริมได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ มีแมลงนะคะ ส่วนของก้อยก็มีพวกแมลงศัตรูพืชมารบกวนเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ หอยทากมั้งคะเนี่ย มากัดมากิน มันก็จะมีแหว่งแหว่งไปบ้างนะคะ เพราะว่าปลูกด้วยโดยไม่ใช้สารเคมีค่ะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำธรรมดานะคะ ก็เลยมีเนี่ยค่ะ โดนกัดโดนกินไปบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวให้เขาอ้วนอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก้อยจะตัดแล้วก็เอาไปทำกับข้าว แล้วเดี๋ยวจะมีต้นใหม่นะคะ งอกขึ้นมา เดี๋ยวก็จะตัดกินให้เขางอกขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตัดกินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าผักบุ้งนะคะ เราใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะคะ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆ ต้นเขาจะอ่อนจะกรอบค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรากลอยเห็นไหมคะ รากลอยก็ต้องหาดินนะคะ หาดินมากบให้เขาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าผักบุ้งชอบรากลอย ถ้ามีดินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ กบโคนไว้อย่างเงี้ย ต้นเขาจะอ้วนนะคะ อวบแล้วก็อ่อนนะคะ แล้วก็โตเร็วด้วยค่ะ ค่ะ ใช้กับขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่าย3กระถางก้อยก็ใช้ทั้งหมดนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ดูสิคะ ใบแน่นเลยค่ะ ใส่แกงจืดนะคะ เนี่ยอร่อยมากเลย ใส่ต้มจืด ใส่ยำนะ ยำวุ้นเส้น โอ้โห น่ากินไหมคะเนี่ย ต้นกำลังกินเลยค่ะ ต้นอ่อนๆเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะ ค่ะ พามาดูพริกที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นพุ่มแล้วนะคะ กระถางนี้ก้อยปลูกอยู่ทั้งหมด4ต้นนะคะ เนี่ย1ต้น เห็นไหมคะ 2ต้น 3 4 ก็เริ่มเป็นพุ่มสวยทุกต้นแล้วค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็พวกเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่เหลือจากการทำอาหารค่ะ แล้วก็เอามาขยำแล้วก็โรยๆนะคะ เพื่อให้แคลเซียมนะคะ ต้นไม้ก็จะได้แข็งแรง รากแข็งแรง แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ งามเลยค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกที่ก้อยปลูกเป็นพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะคะ เนี่ยค่ะ พอมันยาวขนาดนี้ก้อยก็จะเด็ดยอดแล้ว เนี่ยยอดมันยาวขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เด็ดยอดเนี่ยค่ะ เด็ดยอดทิ้งให้เขาแตกใหม่เรื่อยๆ ก็จะเด็ดยอดออก เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดไปเรื่อยๆ ยอดใบที่เกินนะ เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นพุ่มสวยค่ะ ก็มานั่งเด็ดยอดแบบนี้ทุกวันนะคะ ช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตกเนาะ นั่งดูสวนนั่งเด็ดยอด แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นต้น คะน้าเม็กซิกันเม็กซิโกนะคะ คะน้าเม็กซิโก อันนี้ติดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แตกยอดแตกใบอ่อนเนี่ยค่ะ อันนี้สองต้นเนี้ย สองต้นนี้ก็มาฝากไว้กับกระถางพริกนะคะ ก็แตกดีแล้วติดดีแล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก้อยจะอัปเดตผักให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ รวมทั้งวิธีการดูแลแล้วก็รักษาต้นไม้ด้วยค่ะ การปลูกผักแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะนำมาปรับใช้นำมาประยุกต์ในการปลูกผักได้นะคะ ในสวนก้อยก็ใช้จุลินทรีย์น้ำนะคะ หลายชนิดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีชนิดไหนบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างค่ะ วันนี้ก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ